พี่แมนค่ะอยากได้คำแนะนำหน่อยค่ะพอดีเพื่อนของเฟรนช์ฟรายเขาอยู่ที่เมืองไทยค่ะแล้วทีนี้เขาสั่งของจากเมืองจีนอย่างเงี้ยแล้ว เราจะทำยังไงคะที่จะ ขนของไปที่นู่นได้อะค่ะพี่
อ๋อ คือเขาอยากจะช้อปปิ้งออนไลน์ที่ประเทศจีน
ใช่อารมณ์ประมาณนั้นเออ
แล้วก็อยากจะนำเข้าไปที่ไทยด้วยแต่ว่าไม่รู้ทำไง
เออใช่ ใช่คือติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเราจะขนของจากเมืองจีนไปที่นู่นยังไงอะค่ะพี่
อ่าโอเคงั้นมันต้องเริ่มก่อนต้องเริ่มจากการแบบว่า ต้องรู้แหล่งแล้วก็รู้ว่าวิธีคนจีนเนี่ยเขาซื้อของกันยังไงก่อนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการว่ามันจะขนไปที่ประเทศไทยยังไง
อืม
นะก็คือหลักๆเลยเนี่ยคนจีนเนี่ยก็ชอบ ช้อปปิ้งออนไลน์มันจะมีเว็บไซต์หนึ่งเขาเรียกว่าเถาเป่า
อืมโหเถาเป่าคุ้นอยู่ค่ะ
คนไทย ใช่ คนอยู่ใช่ไหม
คุ้นคุ้นคุ้นมากเว็บนี้
มันอยู่จีนนานยังเนี่ย
นิดนึงหนึ่งเดือนไม่ใช่เทอมหนึ่งค่ะพี่
นิดนึงหนึ่ง อ๋อ โอเคก็นั่นแหละ
เรายังไงต่อค่ะ
คือคนจีนเนี่ยเขาชอบช้อปปิ้งจากเว็บนี้ taobao.com ใช่ไหมเขาก็จะแบบของมันเยอะมากคือ สักกระเบือยันเรือรบ <laughs> ทุกอย่างในนี้คือหาได้ก็คือ
คือเอาลงประมาณ Google ใช่ไหมแบบเข้าไป search อะไรก็เจออะไรอย่างงี้ปะ
อะไรอะไรประมาณนั้นประมาณนั้นก็คือแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบขายของไงที่ขายของทีนี้เราก็ต้องรู้ว่า จะซื้ออะไรก่อนตอนแรกมันจะมีแบบให้ค้นให้หาเลยใช่ไหมครับมันก็ต้องต้องดูว่า มันของมันเป็นยังไง ลักษณะสินค้ามันเป็นยังไงสมมติว่าเพื่อนเป็นฝ่ายใช่ไหมเพื่อนน้อยฝ่ายเนี่ยอยากซื้อเสื้อผ้า
ค่ะ อืมเสื้อผ้า
ทีนี้แบบเสื้อผ้ามันมีเยอะมากๆในร้าน่เถาเป่าใช่ไหมเราจะ
ใช นั่นน่ะสิ
ต้องดูว่า แต่ละร้านเครดิตเป็นยังไงคุณภาพเป็นยังไงดูจากรีวิวแต่ละ
อ๋อ
ลูกค้าแต่ละร้าน
โหสะดวกมากคือสมมติเราเข้าไปในร้านเราก็จะมีผิงเจ้ให้ดูใช่ไหมคะว่า
ใช่ ใช่
หลังจากที่ลูกค้า feedback กลับมาแล้วสินค้านั้นเป็นยังไงบ้าง
ใช่อะไรประมาณนั้นคือเราก็ต้องมาเลือกหลายๆร้านหลายๆร้านแล้วก็เปรียบเทียบกันใช่ไหมแล้วก็สั่งซื้อแล้วทีนี้สั่งซื้อใช่ไหมครับที่บ้านเราเนี่ยมันจะมีการเขาใช้การโอนเงินทางธนาคารออนไลน์ใช่ไหมแต่ที่จีนไม่ต้อง
ถูกไหมคะ อืม อืม อ่า
คือมีกระเป๋าตังค์ออนไลน์เลยเป็นของจีนเอง
ยังไงคะอะไรคือกระเป๋าตังออนไลน์
มันเรียกว่าจีฟูเป่าหรือว่า Alipay ใช่คือมันจะผูกไอ้สองเว็บเนี่ยมันจะผูกติดกันใช่ไหมคือแบบเถาเป่ากับ
อ๋อ
Alipay เนี่ยมันจะผูกติดกันอยู่ตลอดเวลาคือคุณกดเลือกสินค้าใช่ไหมครับพอกดสั่งซื้อปุ๊บจ่ายเงินเนี่ยมันจะลิงก์เข้าไปที่หน้า
อืม
Alipay
อืม
ถ้าคนไทยเราเนี่ยน่าจะ รู้จักแบบ PayPal
อ่าใช่ใช่
ของทางเวลาซื้อของจากอเมริกาอะไรพวกนั้นใช่ไหมของใน
ค่ะ
eBay อะไรเงี้ยแต่ในที่จีนเนี่ยเขาเรียกว่า Alipay หรือจีฟูเป่าเนี่ย
อืม
มันก็จะผูกกับเถาเป่ามันก็จะลิงก์กันแล้วก็จ่ายเงินสะดวกได้
อืม แล้วพอทีนี้เราจ่ายเงินไปแล้วแล้วพอเราได้ของมาเนี่ยเราจะขนส่งไปที่ไทยยังไงอะคะพี่
ภายใน จากนั้นใช่ไหมครับก็คือสมมติเราได้ของมาแล้ว
อืม
วันเนี้ยสมมติวันนี้จะส่งไปมันก็จะมีตอนนี้มันมีบริการชิปปิ้ง
อ่า
บริการขนส่งจากประเทศจีนไปที่ไทยเนี่ยเยอะมากทีนี้เราก็ต้องเลือก มันก็ต้องดูอะครับวิธีการ
วิธีการดูจากอะไรบ้างเอ่ย
ก็ถ้าเป็นพี่ใช่ไหมครับจากประสบการณ์ที่นำเข้าส่งออกมาแบบมากกว่า5 ปีตั้งแต่อยู่จีนมา
ค่ะพี่โอเค
5 ปี โอเคนะ5 ปีเนี่ยเยอะนะ
โอเคเยอะเยอะเชื่อเชื่อไม่ได้อะไรหัวเราะเฉยๆ
ใช่ก็นั่นแหละ
เอาต่อต่อ
ก็คือต้องดูอ่ะเลือกเจ้ามันก็จะมีทั้งแบบ แม่ค้าพ่อค้าที่เขาโก่งราคานิดนึง ว่าแบบว่า ส่วนใหญ่เขาจะชั่งกิโลไงแต่ว่า
อืม
ไม่ใช่แบบว่าเสื้อตัวหนึ่งจะส่งไป คิดค่าส่งกี่บาทนี้ไม่ใช่มันจะส่วนใหญ่เขาจะคิดเป็นกิโล
อืม
เช่นอย่างเพื่อนเฟรนไฟเนี่ยอาจจะสั่งเสื้อตัวหนึ่งเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยมันตกประมาณ250กรัมบางทีถ้ามันไม่ถึงโลบางเจ้าก็วัดขึ้นเป็นกิโลเลย
อืม อ๋อ คือเขาจะมีน้ำหนักกำหนดให้ใช่ไหมคะว่า
ใช่
ต้องเท่าไหร่ถึงจะสามารถส่งของได้แล้วอย่างนี้ที่จากประสบการณ์ที่ผ่านมานี่พี่เลือกดูยังไงคะว่าแบบเจ้านี้สามารถไว้ใจได้
เจ้าชิปปิ้งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นชิปปิ้งอะ
ก็จากแต่ก่อนนะครับตั้งแต่ปีช่วง2009 2010เนี่ยก็เลือกไว้ใจยากเพราะว่าบางเจ้าเนี่ยเขา ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบเท่าไหร่แต่ตอนเนี้ย
อืม
ตลาดนี้มันเหมือนแบบเข้ามาแข่งขันกันมากขึ้นในเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วคือสั่งส่งกับเจ้าเนี่ยได้ของแน่นอนแต่ว่าทีนี้เราต้องมาดูว่าราคา
เป็น อ่า อ่า อืมอืม
คุณภาพการบริการแล้วก็ความเร็วความช้าในการส่งของใช่ไหมครับมันก็จะต้องเลือกเนี่ยเป็นปัจจัยในปัจจุบันนี้ที่ต้องดูก็คือว่าถ้าเป็นพี่นะพี่ก็จะดูเจ้าที่อาจจะแพงขึ้นมาหน่อยนึงแพงกับเจ้าอื่นแต่ว่าเขาบริการดีไงคือแบบสามารถ
เป็น อืม
support ลูกค้าตอบคำถามเราได้ตลอดสมมติว่าอย่างเราส่งวันเนี้ยเราอยากรู้ว่าสถานะถึงไหนแล้ว
อ่า เป็น คือติดต่อกันเป็นเรียลไทม์ไว้ใจ่ได้รู้ตลอดว่าของอยู่ตรงไหนโหสะดวกมากนะคะอย่างนี้
ติดต่อได้ใช ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าปัญหามันเยอะไงบางทีสินค้าเราหายไปเราไม่รู้ว่าเอ้ยหายไปในที่จีนหรือระหว่างขนส่งหรือระหว่างอยู่ที่โกดัง
เอาแล้วแบบอย่างนี้เราจะติดต่อกับเขาเรียกว่าอะไรร้านค้าชิปปิ้งยังไงคะว่าเราสนใจเขาหรือว่าติดต่อผ่านช่องทางไหนอะคะพี่
ช่องทางการติดต่อนะปัจจุบันมันเยอะมากๆครับเพราะว่าสังคมออนไลน์ไง
อืม
ทางอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์ก็คือเขาจะมีทั้งหนึ่งเบอร์โทรศัพท์เลยสองทางด้าน
อืม
เขาเรียกว่าอะไรหน้าเว็บออนไลน์ใช่ไหมแชทออนไลน์กับพวก QQ หรือ Line อะไรที่เขาเล่นกันทุกวันนี้ก็คือ ถ้าเจ้าไหนที่เขา support พี่ได้ ถ้า24ชั่วโมงนี้จะดีสุดแต่ก็คงไม่ครับก็คือเราถามไปแบบไม่เกิน24ชั่วโมงเขาตอบกลับเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าโอเคแล้ว ทีนี้เราก็เช็คตั้งแต่จีนถึงไทยเนี่ย
โอ้โห
ว่าสินค้าถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็รอรับที่ไทยแค่บางเจ้านะครับบางเจ้าแบบว่าเราอยากได้เสื้อตัวเนี้ยแค่ส่งสินค้าไปให้เขาเนี่ยเราอยากได้แบบเนี้ยเขาก็หาให้เราแค่นั่ง รออยู่ที่ไทยเลยทีนี้มันก็ต้องดูครับว่า ต้องมีประสบการณ์ในการสั่งเพราะว่าบางทีเราสั่งมา10เจ้ามันก็บริการไม่เหมือนกันใช่ไหมอันนี้มันต้องดูนิดนึง
โหอย่างนี้ง่ายมากๆเรา เดี๋ยวต้องไปบอกเพื่อนนะคะว่าทำยังไงบ้างขอบคุณพี่แมนมากนะคะวันนี้ที่แนะนำ
ได้ โอเคครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถามหา
ยินดีครับยินดีครับ
ไปเรื่อยไปสอบถามเพื่อนบ้าง
แชทกันแชทกัน <laughs>
โอเค ค่ะ